สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ ที่ยังงงๆกับการเข้าร่วมชั้นเรียนอยู่ อันดับแรกนักศึกษาก็เปิดมือถือของนักศึกษาขึ้นมา เหมือนกับครูเปิดมือถือครูขึ้นมาแบบนี้นะ เสร็จแล้วนักศึกษา ไปที่ Classroom เนี่ยครับเห็นด้านบนตัวสีเขียวมุมซ้ายตัวนี้ไหมนักศึกษาก็แตะตัวนี้เข้าไป พอแตะที่ Classroom ขึ้นมาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเหมือนครูแตะเนี่ยนะ เห็นไหมมันก็จะขึ้นห้องเรียนขึ้นมา อันนี้มีอยู่สองห้อง ห้องเรียนกศนด้านบนเนี่ยนะครับนักศึกษาก็แตะเข้าตรงนี้แล้วก็มันจะมีเครื่องหมายบวกด้านล่างเนี่ยนักศึกษา นักศึกษาก็กดที่บวกเข้าไป มันจะมีคำว่าสร้างชั้นเรียนแล้วก็เข้าร่วม นักศึกษาก็แค่กดเข้าร่วมชั้นเรียน กดตัวนี้นะ เสร็จแล้วมันก็จะมาโชว์ที่หน้านี้ เอารหัสของห้องเรียนมาใส่ รหัสตรงไหนรหัสที่ครูส่งเข้าไปในไลน์เมื่อกี้ พิมพ์เหมือนตรงนั้นทุกตัวมาใส่ในช่องรหัสตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็กดเข้าร่วม เป็นอันเสร็จสิ้น ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวครูรออยู่ว่าใครจะส่งมาบ้างนะ ตอนนี้มีห้าคนที่ส่งเข้ามาแล้ว โอเคเนาะ ก็เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นักศึกษาลองไปทำดูนะครับ